มิเกล อาร์เตต้า ระบุว่าบูคาโย ซาก้า ได้จัดการพัฒนาตัวเองขึ้นมา จนมาเป็นนักเตะหลัก คนสำคัญ ในแนวรุกและพาทัพ ไอ้ปืนใหญ่ ลุ้นแชมป์ได้ ในขณะนี้ การพัฒนาของบูคาโย ซาก้า ในฐานะนักฟุตบอล นับเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของผู้เล่นที่ไม่เพียง แต่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง แต่ยังมีความมุ่งมั่น และการทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น ความเห็นของมิเกล อาร์เตต้า ที่ชื่นชมการพัฒนาของซาก้า และการมีส่วนร่วมของเขาในเกมรุกของทีม ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของเขาต่ออาร์เซนอลในการแข่งขัน ชิงตำแหน่งแชมป์ premier league ซาก้าไม่เพียงแต่เป็นผู้เล่นที่ทำประตูและสร้างโอกาสได้ แต่ยังเป็นผู้เล่นที่มีผลกระทบต่อเกมและเพื่อนร่วมทีม ในแง่ของจิตวิญญาณ และแรงจูงใจ ความสามารถของเขาในการตอบสนอง ต่อเกมและการรักษามาตรฐาน การเล่นในระดับสูง เป็นเรื่องที่อาร์เตต้าชื่นชม และเป็นสิ่งที่ทำให้ซาก้ากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของทีม การที่อาร์เตต้ายอมรับว่าซาก้ามีประสิทธิภาพมากขึ้นในช่วงเวลาล่าสุดไม่เพียงแต่เป็นการยกย่องความสามารถของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการรับรองถึงการพัฒนาต่อเนื่อง และการเป็นผู้เล่นที่สามารถเชื่อถือได้ในช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาล การพัฒนานี้เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการเพื่อที่จะมีโอกาสที่ดีที่สุดในการแย่งชิงแชมป์ลีก และการมีนักเตะอย่างซาก้าที่สามารถสร้างความแตกต่างได้นั้นเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าไม่แพ้กัน